นี้เอง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ โกรขัตติยอาเจลกเป็นพระอรหันต์ปราศจากกิเลส ท่านได้บรรลุธรรมวิเศษสูงส่งชั้นไหนพระเจ้าค่ะ ดูก่อนสุนัขขัตตะ เธออย่ามีความเข้าใจผิดไปเปล่าๆเลย ความจริงโกรขัตติยอาเจลกผู้นี้ สมาทานวัตรอันเป็นอัตตกิลมถานุโยคมานาน แล้วสำคัญผิดคิดว่าตนเป็นพระอรหันต์และประกาศให้คนทั้งหลายได้รู้อยู่เนืองๆว่าเราเป็นพระอรหันต์ แต่โดยที่แท้แล้วเขาเป็นผู้สูญเปล่าทางการปฏิบัติ คือเป็นโมฆะบุรุษ ไม่ใช่พระอรหันต์ และยังเป็นปุถุชนคนธรรมดา จะหาธรรมวิเศษสักอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเขาได้บรรลุในขณะที่สมาทานข้อวัตรอันผิดมาเป็นเวลาช้านานก็หาไม่ได้เลย การที่เธอเห็นอาเจลกผู้นี้มีชีวิตความเป็นอยู่อย่างเช่นสุนัข